สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที พี คนรักดีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่ง คือที่ดินแปลงนี้ ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอกัน เป็นที่นานะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ สิบหกไร่สามงาน ยี่สิบสามตารางวา โฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ราคาขายไร่ละ สองล้านบาทนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย แยกจากถนนลาดยาง หน้าวัดเขาพระเข้ามาก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบแปลงที่ดินของเรานะครับ ไม่เปลี่ยว ไม่แออัด บรรยากาศดี อากาศดี วิวสวย เป็นวิวภูเขาล้อมรอบแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านพัก รีสอร์ท พูลวิลล่า หรือจะทำเป็นที่ดินแบ่งล็อกจัดสรรก็ดีนะครับ ที่ดินแปลงข้างๆของเรานะครับ ที่มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นที่ดินแบ่งล็อกจัดสรร ตอนนี้ขายไปหมดแล้วนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ สองล้านแปดแสนบาท ส่วนที่ดินแปลงของเราขายอยู่ที่ไร่ละ สองล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันนะครับ และส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของที่ท่านได้โดยตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ เป็นถนนหินลูกรังที่ดีนะครับ อยู่ทางด้านนี้ ความยาวติดถนนอยู่ที่ หกสิบ เมตร หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลง ส่วนด้านข้างฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งทางด้านซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ความยาวลึกอยู่ที่ สี่ร้อย เมตร แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวคันดินตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวรั้วของเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีคันดินยาวตรงไปถึงด้านหลัง ความยาวลึกด้านข้างฝั่งทางขวาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ส่วนทางด้านหลังแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นแนวพุ่มไม้นะครับ กว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตร เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะครับ มีวิวภูเขาล้อมรอบแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ และก็ยังอยู่ใกล้น้ำตกใกล้เขื่อนด้วยนะครับ จากแปลงที่ดินของเราไปที่อบต.เขาพระก็ประมาณ หก กิโล อ่างเก็บน้ำห้วยปลือ เก้า กิโล วัดหลวงพ่อปากแดง ห้า กิโล ตลาดนครนายก เจ็ดจุดแปด กิโล โรงพยาบาลนครนายก เจ็ดจุดห้า กิโล เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบแปด กิโล และสวนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เจ็ดสิบแปด กิโลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับติดถนนสาธารณะประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทาง ทิศใต้นะครับก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับฝั่งที่มีเพื่อนบ้าน ฝั่งทางด้านหน้าก็จะมีที่ดินที่ถมไว้อยู่ประมาณสองไร่นะครับถ้าจะซื้อสองไร่เจ้าของท่านก็จะขายนะครับ แต่ท่านจะขายในราคาไร่ละสามล้านบาทนะครับ ก็คือทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ ท่านจะขายไร่ละสามล้านบาท น้ำประปาไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับนี่ก็คือแทงประปานะครับไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับเหมาะที่จะทำบ้านพัก รีสอร์ทนะครับหรือจะเป็นที่ดินจัดสรรก็ดีท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ